เวลาแห่งการความสุขมันช่างสั้นยิ่งนักครับกับรายการ Racing Variety ครับ Variety ดีๆ เต็มที่กับกีฬามอเตอร์สปอร์ต
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดีกว่าเบรกนี้เวลาเราน้อยมากนะครับผมเพราะว่า
นะ ครับผม
สนามต่อไปอีก1เดือนนะครับผมอยากจะทราบว่าแต่ละคนเนี่ยวางแผนไว้ยังไงแล้วก็เตรียมตัวอย่างไรดีกว่านะเพราะว่าเชื่อว่าอีกหลายๆสนามต่อๆไปเนี่ยเริ่มวางแผนกันแล้วข้างหลังนี่ถือมีดกันแล้วอ่ะ
ครับ
มาแทงให้นั่ง
คิดดูดิ
รับกันก้องแก้งก้องแก้งถ้างั้นเดี๋ยว
เตรียมตัวแล้วอ่ะ
ช่วงนี้ข้างหลังให้ปล่อยให้ข้างหลังเขารับมีดกันไปก่อนเดี๋ยวเรามาถามข้างหน้ากันก่อน
เนาะมาเอามาถามแชมป์ก่อนดีกว่ามาถามแชมป์ก่อนดีกว่า
ถามน้องเมย์ก่อน
ก็สำหรับเมย์ในส่วนของตัวรถเนี่ยตอนนี้คือไม่มีปัญหาอะไรแล้วคือทุกอย่างเนี่ยทางทีม service ของเมย์เนี่ยดูรถอย่างดีมากแต่คือจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวเองก็คือในเรื่องของที่นั่งเพราะว่าสนามที่แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนั่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ครับ ครับ
ครับ
อาจจะไม่รู้ว่าขาหรือแขนมันยาวมันสั้นตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไม่รู้ก็คือจะมีปรับในแค่นี้ค่ะแต่ส่วนตัวรถเนี่ยก็คือทุกอย่างคือดีอยู่แล้ว
อืม
perfect อยู่แล้วตัวที่มีปัญหาคือตัวของนักแข่งเอง
ครับ อืม
ค่ะ
หายากนะที่นักแข่งจะบอกอย่างนี้นะเพราะปกติส่วนมากก็จะบอกว่าให้ปรับรถหานี่มีแต่ตัวเองเนี่ยต้องปรับตัวหารถกันจริง
อ้าวมันถูกนะมันเป็นหลักของการแข่งรถนะเพราะว่ารถเซ็ตมาแล้วถ้าเราไม่ปรับตัวหารถเมื่อไหร่ก็ไม่จบถ้าปรับรถหาคนเมื่อไหร่ก็ไม่จบ
อ่า ครับ อืม ครับผม ครับ
นะครับ
อ่ะอันดับ กับน้องพลอยครับ น้องพลอยสนามหน้านะครับสนามที่กำลังจะถึงในปลายเดือนนี้
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ค่ะ
ได้มีการเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างไหม
วางแผนยังไงบ้าง
ก็พยายามจะทำรถ
ครับ
เสร็จให้ทันนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องเครื่องยนต์
ครับ
แล้วก็ตัวนักขับเองเข้ามาด้วยเพราะว่า
ตัวคนขับเองซึ่งตอนนี้ รถ
ใช่
มีปัญหาอะไรบ้างไหมหลังจาก
ก็ เยอะพอสมควรเลยค่ะเรื่องช่วงล่างด้วยแล้วก็เรื่องตัวพลอยเองด้วยเพราะพลอยต้องปรับตัวเข้ากับโช้ค
ครับ
Head Drive ใหม่ด้วยอะค่ะ
ครับ
ครับผม
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคัน
อ่า
นะที่ก็อย่างที่น้องเขาบอกว่าปัญหาหลังจากแข่งก็ค่อนมีหลายอย่างต้องปรับตัวของใหม่อ่ะน้องพลอยของ
ครับ อะไรใหม่ๆมันก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะ
เนาะ ของใหม่เกือบทั้งคันน่ะเพราะอะไร
ครับผม
ใช่ค่ะ
ไปหมั่งมาให้กันเนาะ โอ้แซวกันเล่นนะ
ไปบอกกันน้องเขาฝั่ง
อ๋อ
ดีเนาะอย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นดิ
ไม่ใช่ไม่แต่ว่าอย่างที่บอกครับคือของต้องเซตให้เข้ากับคนแล้วคนต้องเซตให้เข้ากับรถไม่งั้นแล้วถ้าสองอย่างไม่จูนหากันก็ไปไม่สำเร็จ
ครับ ก็ไปไม่รอด นะครับ
ต่อมาครับ
เก๋ครับ สนามหน้า
คง
ปลายเดือนนี้มีอะไรที่จะปรับเปลี่ยนบ้าง
คงเหมือนเมย์อะ <laughs> คงเก๋คงเรื่องที่จะปรับตัวเองมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าตอนนี้รถโอเคไหมรถค่อนข้างโอเค
อ่า ครับ ครับผม
อาจจะมีเรื่องของช่วงล่างที่ เราไม่ได้ทำมารถคันนี้ใช้แข่งมาประมาณ5ปีค่ะรวมเจ้าของเก่า
ครับผม
ไม่เคยทำอะไรกับโช้คเลยซึ่งเราคิดว่า มันคงจะหมดอายุแล้วเหมือนกัน
ก็สิ้นสภาพแล้วว่างั้นเถอะก็คงต้องมีปรับ
ใช่แต่ว่าเราไม่รู้ว่าโช้คใหม่ที่จะมาทันไหมแล้วก็
สนามต่อไปหรือเปล่า
ครับ
ถึงทันก็อาจจะยังไม่ใส่เพราะว่าเราไม่มีเวลาซ้อมเราอาจจะไม่ชินอาจจะเหมือนน้องพลอยที่บอกว่าแล้วเราจะขับไม่ชิน
อือฮึ
อืม
ครับผม
อาจจะยังขับแบบนี้ก่อน
ครับ
ค่ะ
อ่ะไปเร็วนิดนึงแคทครับสนามนี้ทำผลงานได้ดีก็คือใน
น้องแคทครับ
race ที่1ก็จบในอันดับที่5
ครับ
สนามหน้าปลายเดือนนี้มีการเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
อยากซ้อมอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็เรื่องรถด้วยแบบปัญหารถเรื่องรถเยอะมากค่ะ ทั้งเกียร์ด้วยแล้วก็เรื่องเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
ครับ ครับผม อ่ะไหนๆน้องเขาก็ถือไมค์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะให้เมย์อุดหูก่อน3คนหลังมีอะไรจะฝากถึงแชมป์สนามแรกมั่ง
อ่า
เอาพูดแบบวันนี้เมย์ไม่อยู่ตรงเนี้ยเอาพูดเลยมีอะไรจะฝาก
เต็มที่เลย
อ่ะให้ไหนๆก็ถือไมค์แล้วให้แคทพูดก่อน
เต็มที่
ก็ อยากจะตามให้ทัน <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้หนึ่งในสามเหมือนกัน
ขอแซงด้วย
ครับผม
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
ครับอ่ะ
ตอนนี้น้องแคทไม่หวังอะไรมากขอหนึ่งในสามก่อนขอหนึ่งในสามก่อน
ขอ1 ใน3 แล้วกันถ้า1 ได้ก็ดีพลอยครับมีอะไรจะฝากถึงเมย์บ้างครับ
ก็ อยากจะให้พี่เมย์ช่วย
ยกคันเร่งนิดนึง
<laughs> น่าจะประมาณนั้นนะคะ
<laughs> ประมาณ
ครับ
โอ้เพราะว่าสนามหน้าพลอยก็ยังไม่รู้ว่ารถพลอยจะดี
นั้นด้วย
ได้หรือเปล่าจะสมบูรณ์ไหมก็อาจจะคงต้องวิ่ง
ครับ
70%ไปเหมือนเดิมหรือเปล่าพลอยก็ยังไม่แน่ใจอะค่ะ
ครับผม
ก็อยากจะให้พี่เมย์เขาช่วยเมตตานิด
อ่ะ
นี่ขนาด
นึง
70% นะเนี่ย
นี่70%นะเนี่ยเออ
70%นี่ก็คือ
อีกนิดนึงก็ไกลแล้วนะ
ที่ผมทิ้งให้คนนี้คนสุดท้ายเพราะอะไรรู้ไหมผมรู้ว่าคนเนี้ย สนุกแน่เก๋มีอะไรจะฝากเมย์มั่ง
ฮะ รอด้วยแล้วกันเพื่อน <laughs> ให้เพื่อนรอโอเคป่ะไอ
กดถามจริงๆนะเมย์กดดันไหมกับการที่รุ่นหลังๆตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมาเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม
กับตัวเมย์เอง
ก็กดดันนะพี่ เพราะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะแบบว่ามีผู้หญิงแข่งรถน้อย บางทีเราแข่งกับผู้ชายบางคนอาจจะแบบเอ้ยอาจจะไม่กดดันทีเนี้ยแต่แบบว่า
ครับ
ความจริงมันกดดัน แล้วยิ่งน้องๆหรือเด็กๆเนี่ย
อืม
มาใหม่นะโหมาแรงแซงทางโค้งมากพอน้องพลอยถือว่าเขาทำคือปกติเขาขับเร็วมากตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่ารถเขามีปัญหา
อืม
อืม
ถ้าเกิดดูจากเวลาจริงๆเวลาน้องพลอยซ้อมบางครั้งเนี่ยเวลาเขาเร็วมาก
ครับ
อืม
สู้กับผู้ชายได้เลย
อืม
ครับ
แต่คือก็อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวรถนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม
ก็ถ้าเกิดถามกดดันมันก็กดดันสิพี่
ครับ <laughs> คุณ
<laughs> เป็นธรรมดากดดันอยู่แล้ว
คุณบอกคุณเมย์บอกเมย์ระวังน้องพลอยระวังน้องเก๋เนี่ยเมย์อย่าลืมหันขวานะอีกคนหนึ่งที่น่าระวัง
พร้อม
นี่ก็น่าระวังเพราะ
มากที่สุด
พร้อม
มาเนี่ยมาอย่างเงี้ยแบบมาแนวแบบว่าน้องพลอยปีก่อนเนี่ยแบบมาแรกๆอีกเดี๋ยว
พร้อมจะสวนพร้อมจะสวนในตลอดเวลานะข้างหลังเนี่ย
เขาทั้งสวยด้วยนะ
อืม
อ่ะ
อ่า
นอกเหนือจากนี้แล้วดีกว่านะครับเวลาเราเหลือน้อยมากนะครับอยากจะให้เหล่าสาวๆเนี่ยขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนดีกว่านะครับผมที่ได้มีวันนี้บ้างเอาจากใครดีก่อนดี
ครับ แล้วไหนๆให้ขอบคุณแล้วก็มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมก็ฝากเลยทีเดียวเอาตั้งแต่ผมขอจากหลังก่อนดีกว่า
อ่า นะ ได้ครับ
ได้
จากเก๋ครับ
อ่า
อาจจะยาวนิดนึงสปอนเซอร์ถ้าเกิดพูดไม่ครบอย่าว่ากันนะคะเพราะว่าเวลามีจำกัดก็เก๋ขอขอบคุณบริษัท
ได้ตามสบาย ครับผม
บุญรอดเทรดดิ้งค่ะ จะสนับสนุนในส่วนของเบียร์ผลิตภัณฑ์อาซาฮี
ครับ
ให้แล้วก็ KPM Motor ค่ะสำหรับรถแข่งของพี่ก้องโอเวอร์ได
ครับ
ครับผม
ค่ะสิริอนันต์การยางค่ะที่ให้ยางมาแข่งในสนามนี้ แล้วก็ ระบบเบรกหรือว่าของแต่งรถจากเอกราช
ครับ
ครับผม
เป็นผ้าเบรกเอเลสหรือว่าชุดแต่งเบาะทุกอย่างค่ะ
ครับ
ได้มาจากคุณพี่เอกนะคะ แล้วก็
ครับ
ลืมไม่ได้เลยพี่อาร์ต
ครับ
ซานโคค่ะ น้ำมันเครื่องซานโค
ครับ
ครับผม
tuner บอนดาต้าค่ะ แล้วก็สไตเดอร์ที่ให้เราขึ้นไปจูนบน
ครับ
dyno ฟรี
ครับ
ครับผมนั่นเป็นแล้วมีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านไหมอ่ะฝากนิด
ค่ะ ก็อยากฝากให้ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์เก๋ด้วยนะคะ ในรุ่น Pro Car Lady ค่ะ
เบอร์ครับ
รถ Toyota Vios สีขาวเบอร์
เบอร์
62 ค่ะ
โอเค
ครับ
โอเค
อ่ะน้องพลอยครับ
ค่ะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ Head Dive Show ค่ะที่ให้สปอนเซอร์โชว์แล้วก็เบรก ATS ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ แทมค่ะล้อ แม็ก
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ทีมช่าง
ครับ
วุฒิบางบอน3ค่ะ
ครับ
ครับที่ให้การดูแลและ service แล้วมีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านไหม
ใช่ค่ะ ก็อยากจะขอฝากให้ผู้ชมทางบ้านติดตามพลอยด้วยนะคะขับแจ๊ส ติดสติ๊กเกอร์ Head Dive สีขาวค่ะเบอร์44
อืม
ครับผมนี่แหละผลงานของเขาอ่ะ
หนึ่งท่าน
สำหรับอีกหนึ่งท่านทางด้านหลังตรงนี้
ค่ะก็ขอขอบคุณโมลินเลซิ่งค่ะ
ครับ
ครับผม
เป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ทีมช่าง service ของนาตู่ค่ะ NZ1 ค่ะ
ครับ
อ๋อน้าตู่สตาร์เลตตู่ 1NZ นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตู่เจตสกีอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับอ่ะแล้วก็มีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านไหม็
ก ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผม มาถึงคนสุดท้ายแล้วสำหรับ พี่สาวคนโตในวงการ
เนาะ
แรงอ่ะ <laughs>
นะพี่ สาวคนโตเพราะตัวโตสุดไง
อ๋อโอเค
ในวงการมีอะไรจะฝากลืมถึงขอบคุณให้การสนับสนุนบ้าง
ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะผู้ให้การสนับสนุนแบบโหถ้าเกิดไม่มีเขานี่ก็ไม่มีวันนี้นะคะขอขอบคุณบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งนะคะที่ได้ให้การ
ครับ
support เราเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนะคะแล้วก็ยางโยโกฮาม่าค่ะที่ได้มียางใหม่ๆมาให้เราลองทุกปีแล้วยางดีมากเกาะถนนว่าจะเป็นถนนลื่นถนนแห้ง
อืม
ไปได้ทุกที่ค่ะแล้วก็รวมถึงนะคะปีนี้ก็มี
ครับผม
สปอนเซอร์ใหม่นะคะอย่างบริษัท AI Motorsport Thailand นะคะที่ให้โช้คบัดดี้คลับนะคะน้ำมันเครื่องโมตี้นะคะบอกเป็นน้ำมันเครื่องใหม่ที่
ครับ
คุณภาพนี่เยี่ยมมากๆถ้าขายก็ ลองดูได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ นิตยสาร XO นะคะแล้วก็บริษัทกลางปีค่ะขอบคุณค่ะรวมถึงมีสำหรับพี่ๆทีมช่างนะคะพี่โจพี่จ๊อบพี่ใหญ่พี่ล้อแล้วก็พี่ๆทีมช่างที่ลืมพูดชื่อนะคะก็ขอขอบคุณมากๆที่ได้ทำรถดีๆให้เมย์วิ่งตลอดค่ะ
ครับผม ครับผม แล้วก็สุดท้ายมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชม
ก็ อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์รุ่งระวีธีรกลนะคะขับรถ Honda City เบอร์ 18 นะคะ อยู่ทีมสิงห์ XO X ทีมค่ะ รถสีส้มๆ ขาวๆ สวยๆ ค่ะ
ครับผมอ่ะนี่เป็น 5 สาวนะครับ ต้องบอกว่า4สาวขออภัย
สี่สาวก่อน
เป็นผมนับยังไงเป็น5
ตัวเองด้วยหรือเปล่าเราลืม
แหม ไม่บอกอะอย่าหล่อนเอ้ย
ไอ้ เด็ก
มาครบเลย
ก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องขอบคุณทั้ง4สาวด้วยที่มากันในวันนี้ขอบคุณครับลุงระวีธีรกลพัฒนพรโยกิเขมทัศน์รัชพันธ์วิจิตรานนท์แล้วก็
แล้วก็น้องแคท
น้องแคทณัฐนิตลีวัฒนวรากุลขอบคุณมากครับที่สละเวลา
ขอบคุณมากคร
ค่ะขอบคุณ
ในวันนี้
ับครับ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแต่ว่าในรุ่น lady เองจะมีอีก2ท่านวันนี้ติดภารกิจไม่มาน้องนะจังทัชนกเจริญสุขาวัฒนะ
ครับผม ครับ
แล้วก็คุณป้ออัชราพรพันพาณิชย์นะครับรวมถึงตอนนี้ถ้าใครอยากจะเป็น
ครับ
lady คนที่ 7ก็มาเจอกันได้สนามสิ้นเดือนนี้นะ
ครับ
26-27 กรกฎาคมนี้ที่พีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพัทยา
ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับในส่วนของโซดาสิงห์นะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันในรายการฟอร์มูล่าวันนะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นที่อยู่อีกครั้งหนึ่งครับนี่แหละครับส่งโซดาสิงห์ไปที่ไหนครับปอมครับ
นะครับ ตู้บน58ครับผมปนจภาษีเจริญนะครับผม10160นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่31กรกฎาคมนี้ครับ
ครับผมแล้วไปชมการแข่งขันในรายการฟอร์มูล่าวันมันๆกันที่ประเทศสิงคโปร์วันนี้รายการ Racing Variety มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมปรัชญาแสงสว่างครับ
แล้วผมครับโชติศิลป์รัตนวราหารและทีมงานครับ
รับลมถึงแขกรับเชิญทุกท่านต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ับ เอาไว้ว่า